สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ PIMMY จะชวนทำขนมฝอยทอง หลายท่านคงคิดว่าขนมฝอยทองนั้นทำยาก แต่จริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่ก็ต้องมีความปราณีต ความละเอียด แล้วก็ความใส่ใจค่ะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำลอยดอกไม้ผสมกับน้ำตาลทราย เปลือกไข่เป็ดล้างทำความสะอาดอย่างดี เอามาขยำจนน้ำตาลทรายละลายหมด เราก็เอาไปกรองอีกสักสองรอบ ก่อนที่จะเอาไปตั้งไฟด้วยไฟกลาง ใส่ใบเตยเพื่อให้มีกลิ่นหอม พอน้ำเดือดสักพักนะคะ ก็ยกลง กรองด้วยผ้าขาวบางอีกสองรอบ เราก็จะได้น้ำเชื่อมไว้ทำขนมฝอยทองค่ะ พักน้ำเชื่อมไว้ก่อน หลังจากนั้นมาทำในส่วนผสมของไข่ โดยล้างทำความสะอาดทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็เอามาตอกรวมกันไว้ ค่อยแยกเอาเฉพาะไข่แดง ไข่ขาวเราจะไม่ใช้ค่ะ ในระหว่างตอกไข่ให้ขยับมือเล็กน้อย จะได้ไข่น้ำค้างด้วย เพราะว่าไข่น้ำค้างเราจะผสมกับไข่แดงอีกรอบนึง เพื่อให้ไข่มีลักษณะเป็นเส้นยาวสวยไม่ขาด เวลาทำฝอยทองจะได้สวยค่ะ ไข่น้ำค้างจะมีเยอะในไข่สดนะคะ แนะนำให้ใช้ไข่สดที่มีอายุไม่เกินสามวัน ตัวนี้จะเป็นลักษณะของไข่น้ำค้างเก็บไว้ผสมกับไข่แดง หลังจากนั้นเราจะทำการแยกไข่แดงค่ะ ตัวที่เป็นเมือกติดอยู่กับไข่แดงเราจะออกให้หมดนะคะ ต้องใจเย็นๆค่อยๆเอาออกออกหมดเรียบร้อยเราก็จะได้ไข่ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทำซ้ำเรื่อยๆจนไข่หมดนะคะ ค่อยๆเอาออกใจเย็นๆ เพราะถ้ามีไข่ขาวติดไปด้วยจะทำให้ฝอยทองออกมาไม่สวย พอแยกครบแล้วก็ใช้ส้อมตีไข่แดงเล็กน้อย พอให้เข้ากัน แล้วนำไข่น้ำค้างมาผสมด้วยอีกสิบช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมตีให้ผสมเข้ากันอีก ก่อนที่จะเอาไปกรอง หลังจากนั้นก็กรองด้วยผ้าขาวบางสองรอบ เราก็ได้ไข่เนื้อเนียนสวยพร้อมที่จะทำฝอยทองแล้วค่ะไข่พร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำฝอยทองกันเลย ตั้งน้ำเชื่อมให้เดือดตรงกลาง มีลักษณะเหมือนน้ำพุนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปในกรวย แล้วก็เอากรวยไปวนรอบน้ำพุ ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ รอบค่ะ หลังจากวนครบแล้วให้รอสักครู่ให้ไข่สุกนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมหรือว่าตะเกียบตักฝอยทองขึ้นมา เราสามารถใช้อีกด้ามจัดทรงให้ฝอยทองสวยได้ แล้วก็สะบัดในน้ำอีกสัก สามสี่ รอบค่อยเอาขึ้นมาค่ะ ก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะจนไข่หมด พอทำไข่หมดแล้วให้พักฝอยทองบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ค่อยนำไปจัดเสิร์ฟ